วันที่ สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนากลาง ได้จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โครงการ สกร.รักน้ำสืบสานปณิธานแม่ของแผ่นดิน นำโดยนางนวพัฒน์จันทราทูล ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนากลาง พร้อมด้วยคณะครูบุคลากร เพื่อให้นักศึกษาเห็นคุณค่าของน้ำและป่า อีกทั้งยังช่วยปลูกฝังจิตสำนึกในการอนุรักษ์และก็ฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม รวมถึงการประโยชน์จากลำพะเนียงได้อย่างยั่งยืน ซึ่งได้รับเกียรติจากท่านดอกเตอร์สุวิทย์รัตนปัญญา เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ในการอนุรักษ์และฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม รวมถึงการที่จะเป็นประโยชน์จากลำน้ำลำพะเนียง ณ หอประชุม อาม่าครัวริมน้ำ ตำบลนากลาง อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำพู เดี๋ยวไปรับชมบรรยากาศกันเลยครับ
เกี่ยวกับการอนุรักษ์แหล่งน้ำและจัดการทรัพยากรน้ำและป่าไม้ มาชีวิตประชาชนชาวอำเภอนากลาง นั่นคือ ลำน้ำหนึ่งร้อยคน บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้วขอเชิญท่านประธานได้กล่าวเปิดโครงการพูดคุยและพบปะกับผู้ร่วมเข้าโครงการ
ระดับ ประถมเนาะ ถ้าระดับสี่เป็นระดับมัธยม ที่สะดวกกว่า สะดวกต่อการฟังและการรับ ทีนี้ ได้ใจเสียกับลำพะเนียง นะครับ คนที่มีส่วนได้เสียก็น่าจะเป็น น่าจะเป็นใครครับ น่าจะเป็น ชาวนา หรือชุมชนที่อยู่รอบๆนะครับ ที่อยู่รอบ ทีนี้ในส่วนหนึ่งที่จะให้พวกเราได้ ศึกษา ได้เรียนรู้ด้วยก็คือ ตอนนี้เรากำลัง รัฐบาล กับอีกหลายๆพรรคที่กำลังจะ พูดถึงก็คือการร่างรัฐธรรมนูญตรงนี้หลวงพ่อทำไว้ให้ท่าน เฮ็ดให้อยู่ หนึ่งชุดของวัดพัชรกิติยาภาราม สองเป็นชุดของ พระเทพพัชรวิสุทธิ์ ชุดที่สามก็เป็น บริบทวัดเขียนทั้งหมด แต่งให้เบิดทั้งหมดเนี่ยเขียนเพลง คนที่ร้องก็คือใคร คนที่ร้องก็คือบอลศักดิ์ส่องแสง
โอเค มองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม กล้องครับ หนึ่งสองสาม โอเคครับ ครับผม มองกล้องหน่อย
คณะครูอาจารย์กศนที่รักลูกศิษย์ที่รักครับ วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่เราจะได้ มาพูดคุยกันในส่วนเนื้อหาที่เราจะได้ เก็บไว้ ในส่วนแรก ในส่วนแรกก็จะ พูดถึง พูดถึงลำพะเนียง ลำพะเนียงแล้วก็ในส่วนบริบท การอนุรักษ์แหล่งน้ำ นะครับ ขออนุญาตนิดนึง ในส่วนนี้ครูบอกอย่างนี้ว่า ตอนที่ผมเรียนจบครบป สี่ หวังเต็มที่จะเรียนต่อชั้นป ห้า จบม หก แล้วจะมุดต่อจุฬาตั้งอนาคตไว้ใจเช่นนั้น กับเด็กชาวป่าดอยเห็นรอยไถคือมหาวิทยาลัยในความฝัน ไม่จบกับชีวิตที่ติดตันจะพ้นวันโง่เมื่อไรยังไม่รู้ เราก็เป็นคนหนึ่งซึ่งอยู่ป่าแต่ถ้าว่าไม่ท้อต่อการสู้ อนาคตจึงได้มาเป็นครูเป็นเกียรติครูเชิดข้าเป็นป่าดอย เด็กบ้านนาป่าเขาเท่าที่เห็นส่วนมากเป็น คนเขลาโง่หงอย สงสารเด็กตามดำกำลังคอยเทียนเล่มน้อยเปี่ยมศรัทธามาบรรเทา ตั้งใจว่าถ้าวันเป็นบัณฑิต จะประสิทธิ์วิชาตามป่าเขา ลุยลุยโคลนต้องมีที่บ้านเรา ความโง่เง่าต่อไปต้องไม่มี ถ้าสอบชิงทุนได้จะไปนอก ไปเรียนด็อกเตอร์มาสง่าศรีความหวังกับอยากจะเป็นรัฐมนตรีแต่ตอนนี้ยังนั่งบนหลังควาย เราจะเห็นว่าการขึ้นเป็นรัฐมนตรี ในยุคหลังนี้รู้สึกเป็นเรื่องง่ายนะครับไม่ใช่ยาก ขอให้มีความโดดเด่นในด้านเนื้อหาวิชาการ มีความโดดเด่นในด้าน อ องค์ความรู้นะครับ ทีนี้ครูจะมาให้พวกเราได้ดูในส่วนของ ศูนย์ประชาธิปไตยนากลางมันมีอะไรบ้างเราดูตรงนี้นิดหนึ่ง ศูนย์ประชาธิปไตยนากลาง เดี๋ยวเปิดดูตัวนี้ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้เราจะเห็นว่า รัฐบาล และพรรคการเมืองต่างเขากำลังจะ เขามีความขัดแย้งกันอยู่ นะครับ มีประโยชน์ในเรื่องหนึ่งการคุ้มครองเสรีภาพ สองก็เป็น เสรีภาพในบ้าน หนึ่งความเป็นส่วนตัว การนับถือศาสนาการประกอบอาชีพมีเสรีภาพ ก็ แนะนำให้ภาครัฐ ถ้ามาได้ เช้าผมพูดไปแล้วที่เป็นปัญหา นะครับ ที่เป็นปัญหาเมื่อเช้าได้ได้ได้พูดไปแล้ว ทีนี้ รัฐธรรมนูญ คุ้มครองด้านเสรีภาพ เป็นพื้นฐานของประชาชน
อนุรักษ์อนุรักษ์ต้นน้ำ
ดิฉันชื่อ
สามหัวข้อค่ะ
เออผุดบอกมูผุดแล้วมาบอกคู่มัน
ปลูกต้นไม้ทดแทนและเลือกพันธุ์ไม้ท้องถิ่นค่ะ
ดิน มาสี โอ้ย ได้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 ยังที่เลย ที่ดังมันยังที่ เอาอธิบายสิครับ การ โอ้
เรามีวิธีการอนุรักษ์ต้นน้ำอย่างไร หนึ่งปลูกต้นไม้
เดี๋ยวคู่ว่าจะไหน
เป็นลำวะ
ล้ำแล้วเนาะ ล้ำแล้ว
ลำเนาะ
เออ
ที่ไปแล้วก็ลำหนึ่งปลูกต้นไม้สองปล่อยป่า
เออ
สามเนี่ย ที่ดอนเราปลูกอ้อย อ่าที่ไม่ดอนเราปลูกข้าว
มันเป็นยังไงที่ดอนมึงอะนะ โอ้ยที่ดอน
ที่ลุ่ม ช่วยกันเอาไว้รักษามันให้ดีหญิงทั้งชายทั้งหญิงจำเอาเด้อเอาเด้อเอาเด้อจำเอาเด้อ
ว่าเราว่ากูว่า ให้ผู้อื่นพูด เอาพูดพูด
วิธีอนุรักษ์ต้นน้ำ
อย่าไปจับหัวมันแหมไม่นะ ให้จับ
ชื่อนางสาวอรุณาข้าวผงมาจากกลุ่มที่สามค่ะ
ชื่อเล่นอะไรครับ
ชื่อเล่นชื่อเค้กค่ะ
น้องเค้กนะครับมีมีมีเทียนปักหรือยัง
ค่ะ หนึ่งปลูกป่าและฟื้นฟู
ใส่แว่นตาบ่ นี่เนี่ย โอ้มันจะตายหรอสู บอกเพื่อน ใส่แว่นตาไว้ เอาบอกจะร้องเพลงอะไรเร็ว เพลงหนึ่ง
ร้องแล้วร้องแล้ว
เรื่องรักอนุรักษ์น้ำป่าได้ ชนะเลิศอันดับสี่ ได้เนี่ย เสียงมัน
โอ้ยดนตรีกันเลย
จำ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 
กลุ่มที่ สี่ครับ
กลุ่มที่สี่ครับมาตบมือหน่อยไหนกลุ่มที่สี่ อ่า เดี๋ยวรางวัลเอาไว้ก่อน <laughs> ต่อไป อันดับสามครับครูมน
กลุ่มที่ หนึ่งครับ
กลุ่มที่หนึ่งไหนกลุ่มที่หนึ่ง
เราดูจากเนื้อหาด้วยนะครับเนื้อหา
แล้วก็ยื่นมือจับประสานกัน
เซ็ตเราแสดงเซ็ตว่าเซ็ต
ให้กูซะ ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ว่า
เรายื่นมาเอามันเป็นสิ่งที่เพื่อนเออเธอก็วางมือ
อ่าของผู้หญิง
ผู้หญิงวางมือเออเหมือนเราจะกำลังจะกำลังจะลุ้นอ่าลุ้น อ่าเอาเอามือจิ้มเหรอ
เราจะเขาอยู่ที่หนึ่งเลยนะ
จิ้มปลาฉี่เลย
และผู้ที่ชนะเลิศ
ในการ present และการ
present
สรุปเนื้อหา
โครงการ สกรรักน้ำรักป่ารักซากุระ
มา
และชื่อที่ครูจะประกาศอยู่นี้คือถ้าประกาศชื่อใครคนนั้นชนะเลิศนะครับคนที่ไม่มีชื่อก็คือ
เอา ครับ ได้ที่สอง
ได้ที่สอง อ่า จิ้มปันฉี และผู้ที่ชนะเลิศได้แก่กลุ่มที่
ที่
สาม เดี๋ยวแข่งไปไหน
ซ่อมเลย
ซ้อม
ซ่อม
เอาซ้อมนี่แหละ
เฮ้ย
และผู้ชนะเลิศได้แก่กลุ่มที่
สอง
สองบอก
สองสองสอง
กลุ่มที่สองครับ
อาจจะเฮ็ดให้ช้างดีใจเพราะว่า กลุ่มที่สามคนที่สอง
เพราะนั้น สิ่งที่เราได้รับความรู้จากท่านวิทยากรมาทั้งวันนะครับ ในเรื่องของการอนุรักษ์น้ำอนุรักษ์ป่า เราจะเคยได้ได้ได้ยินคำพูดของ อที่ว่าพระมหาให้พระมหากษัตริย์เป็นน้ำฉันจะเป็นป่าเคยได้ยินไหม นะครับเพราะนั้นแต่ก่อนพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าของเราสร้างเขื่อน สร้างอ่างเก็บน้ำเยอะแยะเลยทั้งแผ่นดินไทยเพราะฉะนั้น พระราชินีก็คือพระพันปีหลวงทุกวันนี้นะครับที่ท่านได้สวรรคตเพราะนั้น คำว่าเป็นป่าก็คือป่าจะรักษาต้นน้ำเพราะนั้นป่ากับน้ำเป็นของคู่กัน วันนี้เราได้ความรู้ทักษะนะครับเราเป็นคนรุ่นใหม่ ก็ คุณครู ก็ หวังว่าพวกเราจะนำความรู้นี้แหละไปใช้ในชีวิตประจำวันเนาะกิจกรรมต่างๆที่ที่ทำมาวันนี้ก็ขอบคุณนะครับคุณครูที่ที่ให้มีกิจกรรมในวันนี้ได้พวกเรามาพบปะพวกเรากันนะครับหลายๆตำบลมาวันนี้ก็จะมีกิจกรรมหลายๆอย่างที่จะเกิดขึ้นอีกนะครับ